สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้ มาอัปเดตนะคะ ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งมีงานประจำปีจะพาพี่น้องเข้าไปชมบรรยากาศอัปเดตให้ดูนะคะ ถึงวันไหนแล้วเราก็จะดูป้ายนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่เข้าไปดูตรงนี้ ปีที่9 7นะคะ วันที่1ถึงวันที่4ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นวัดอินทร์ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของขายเยอะมากนะคะ ค่าเช่าก็แพงนะคะ เป็นงานประจำปีนะคะ ซึ่งงานประจำปีก็จะมีของขายเยอะแยะนะคะ
เนี่ยมะม่วงไหมจ๊ะ30 บาทเลยจ้ะพี่มะม่วงหวานหวานเลยจ้า
ทำลูกชิ้น นี่ไงข้างหลังถ่ายข้างหลัง บรรยากาศดีนะคะ ก็ถ่ายยาวไปเลยเอาเป็นเพลงใส่เอาตัวนี้ ถ่ายยาวไปเลย เนี่ยแม่จะพากของพ่อก็ถ่าย ของกินนะคะ ของกินเยอะแยะนะคะ มาเลือกซื้อของกินที่นี่นะคะดูขาหมู ขาหมู ลูกชิ้นย่าง สุดยอดเลย ดูคนมานั่งทาน แล้วนี่หอยทอด กับคุณตา เดี๋ยวเราค่อยออกมานะคะ เดี๋ยวเดินเลาะก่อนนะคะ พี่น้องค่ะเดินเลาะก่อน เดินเลาะก่อนนะคะ ของขายเยอะมาก ขนมเบื้องตลาดพลูนะคะ ขนมนี่ขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลย โอ้ของขายเยอะนะคะ คนก็เยอะด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4นะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่5ค่ะ นี่ข้าวหลามเมื่อหลามเตาแตก โอ้ข้าวหลามเตาแตกก็มี ตอนนี้ก็เป็นขนมเบื้องค่ะ ว้าวคนเข้าคิวซื้อนะคะ ขายทั้งเนื้อย่าง มีทุกอย่างค่ะ อู้ยตายแล้วทำไมเยอะอย่างนี้ ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยเยอะแยะเลยค่ะ
ไทยต้นตำรับเลยค่ะสูตรน้ำจิ้มเด็ด
มีไส้กรอกบรรดาไส้กรอกนะคะ
เครื่องหมักนะหมักนกกระทาตัวโตๆคัดกันตัวเท่าๆกันเลยแล้วเอามาหมักกระเทียมพริกไทยเครื่องเทศนะคะแล้วก็สมุนไพรนะหมักกันหลายชั่วโมง
ของกิน ดูคนดูคน
จนสมุนไพรแล้วก็ซอสปรุงรสเครื่องหมักเครื่องปรุงเนี่ยเข้าถึงเนื้อในของตัวนกค่ะแล้วเอามาย่างไฟร้อนๆ กลิ่นนี่มา นี่เดินตามกลิ่นมาเลยนะคะแล้วมาลองชิมกันดูเนื้อนุ่มๆกลิ่นหอมๆได้รสชาติของกระเทียมพริกไทยและสมุนไพร มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะฉะนั้นมีโอกาสแล้วเชิญค่ะมาลองลิ้มชิมรส นกกระทาไทยตัวโตๆสูตรของเมือง
บรรยากาศไม่มาได้ยังไงนะถือโอกาสที่ได้มา ก็ต้องแวะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ของกินเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้พาชมของกินก่อนนะคะ พาชมของกินก่อน ฮะ
จะไปทางไหน
ก็นี่แหละเดินเดี๋ยวก็มา นี่ก็เป็นทีเด็ดนะคะ รับประกันไม่ผิดหวัง นี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตี๋ยวเนื้อ เยอะแยะเลยค่ะได้ยินแต่เสียงจะมีเสียงแทรกด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อยเด้อพี่น้องค่ะ เราดูของกิน ฮะ เราเดินของกินก่อนแล้วเดี๋ยวก็เข้าวัด นี่จะเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อ เขามาซื้อของกินนะแล้วก็มาทำบุญด้วยค่ะ นี่เป็นขนมบ้าบิน ขนมบ้าบินเน้นเรื่องของกินก่อนนะคะ ของกินตัวนี้เนื้อย่างนะคะไม้ละ10 บาทต้นตำรับ นี่เป็นของเล่น นี่เป็นร้านยำ ตัวนี้เป็น gift shop นะคะเป็น gift shop เป็นปลา เดี๋ยวเราไปเข้าด้านโน้นก่อน ไม่นี่เข้าช่องนั้นเรายังไม่ได้เข้า คนซื้อของกินนะคะ เพราะว่ามีกระเพาะปลาด้วยซื้อกระเพาะปลา นี่เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ก็จะมีการแสดงดนตรีด้วยนะคะ โอ้ คนมาเที่ยวงานเท่ากับมาซื้อของกิน
ที่องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า วิหารในเวลานี้ถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับ เป็นเรื่องงามยามดียามศรียามมหามงคล
ของกินทั้งนั้นเลยค่ะ
นะครับที่พวกเราจะสั่งสมบุญบารมีไว้ นะครับก็เรียนเชิญนะครับเดินตรงเข้ามาที่กองอำนวยการบุญลงศพแห่งนี้นะครับกองอำนวยการนี้เป็นกองอำนวยการของนะครับกองทุนมูลนิธินะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับวันนี้เราได้สละจตุปัจจัยนะครับคนละ5
ผลไม้แตงโม
บาท 10 บาทเพื่อทำบุญลงศพให้แก่ศพอนาถานะครับหรือว่าศพผู้ยากไร้ก็ตามนะครับก็ขอให้ชีวิตมีแต่แสงสว่างนำทางตลอดปีตลอดไปนะครับหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับสรุปแล้วไม่ว่าหลับหรือตื่นก็มีแต่เงินเข้ามานะครับต่อแต่นี้ชีวิตจะได้ดีขึ้นเร็ววันเร็วคืน
ที่เรามางานวัดนะคะ งานวัดอินทาราม
นะครับวันนี้ คุณเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับนั่งโต๊ะเลยนะครับวันนี้หยอดตู้บริจาคและตบอธิษฐานดีๆนะครับที่สำคัญอย่าลืมทำบุญอย่าลืมออกคำว่าอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ อุทิศให้กับทางด้านเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับจะได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับชีวิตจะได้ มีแต่แสงสว่างนำทางตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินต่อแต่นี้จะได้ดีวันดีคืนนะครับ ครับและสำหรับพี่น้องที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับสะเดาะเคราะห์นะครับเหลือ2 คนสุดท้ายหรือเปล่ารีบเลยนะครับรีบเลยเดี๋ยวจะไม่ทันการเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา นะครับเพราะว่ารอบต่อไปนะครับเป็นรอบ 21 นาฬิการอบนี้ไม่ทันแล้ว 21 นาฬิกาเลยนะครับ21 นาฬิกาน้องทหารวิ่งเลยลูกเดี๋ยวไม่ทันลูก พิธีกำลังจะให้พรแล้วเร็วๆลูกเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวได้กันไม่ครบชุด นะครับเดี๋ยวเราเข้าพิธีร่วมกันเลยนะครับพิธีดีพิธีดังพิธีใหญ่ นะครับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ต้องที่วัดอินทรวิหารเท่านั้น ปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับไม่ได้จัดกันบ่อยด้วยนะครับปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับรีบเลยที่จะเข้าร่วมพิธีดีๆแบบนี้นะครับรอบต่อไปก็เป็นรอบ 21 นาฬิกา ท่านใดอยากสะเดาะเคราะห์แบบเร่งด่วนเรียนเชิญนะครับมาทำบุญเป็นเจ้าภาพลงศพกันนะครับเพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมี นะครับเสริมโชคเสริมลาภเสริมอำนาจวาสนาคุณพี่เรียนเชิญเลยนะครับเดินเข้ามาได้เลยทำบุญตามกำลังศรัทธานะคุณพี่นะ
อินทารามนะคะ
มีเท่าไหร่ทำเท่านั้นมี5 บาท 10 บาท 20 บาททำได้นะครับหรือจะทำบุญตามรายการวันนี้ก็มีด้วยกัน4 รายการนะครับมีทำบุญลงศพ1โลงก็ 1,000 บาท นะครับมีทำบุญซื้อผ้าขาวนะครับไว้สำหรับห่อศพก็300 บาท นะครับหรือจะทำค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไว้สำหรับเผาศพหรือค่าพาหนะนำส่งศพก็ตามโอ้ใครจะทำบุญ 1,000 บาทโอ้สาธุสาธุ
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
โอ้ ขอ
ทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญญาติโยมที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จุดเทียนวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์จุดเทียนวันจันทร์ผู้ที่เกิดวันอังคารจุดเทียนวันอังคารผู้ที่เกิดวันพุธจุดเทียนวันพุธนะครับใครเกิดวันไหนยืนตรงเทียนวันนั้นนะครับจับต่อๆกันได้นะครับจับต่อๆกันได้นะครับ ในการนะครับ มีใครเกิดวันอาทิตย์ไหมครับจุดเทียนวันอาทิตย์นะครับ
ก็มาร่วมทำบุญนะคะเดี๋ยว
ยืนต่อๆกันได้เลยนะครับจับต่อๆกันนะครับ
บรรยากาศเสร็จก่อนนะคะแล้วก็จะ
พุทโธโภคาลาภมากันมีธัมโมโภคาลาภมากันมี สังโฆโภคาลาภมากันมีนะมามีมานะชาลีติเพียงให้รวยกันทุกคนครับให้รวยกันทุกคนเอาเชิญด้านนี้ได้เลยจ้า เอาเชิญด้านนี้เลยจ้า กองบุญกองกุศลของเราด้านนี้ก็มีนะจ้าหรือจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ด้านนี้นะจ้าน้ำพระพุทธมนต์ของเรา มีไหมแบงค์20อ้าวมีเท่าไหร่ครับ100 100นี่แบงค์อะไรครับ แบงค์120อ้าวดึงได้อยู่ โมทนาครับโมทนาเอาเชิญได้เลยจ้ะเอาคุณแม่จ๋าทำบุญกันหรือยังจ๊ะทำบุญกันก่อนได้จ้ะ ทำบุญกันก่อนจ้ะ เอาเชิญเลยจ้ะพ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าเชิญได้เลยจ้ะ เรามาร่วมกุศลพ้นบุญกันครับในครั้งนี้ เนื่องในงานปิดทองขอพร หลวงพ่อโตของเราจ้ะ หลวงพ่อโตของเรา เอาเชิญเลยจ้ะแม่จ๋า แลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์น้อยจ้ะ หรือทำบุญตามกำลังศรัทธากองบุญต่างๆเชิญได้เลยจ้ะ หรือจะสแกนก็ได้เลยจ้ะ ดูก่อนพ่อจ๋าด้านนี้ก็มีกองบุญต่างๆหรือจะเป็นหล่อพระก็มีกองบุญด้านโน้นจ้ะ แลกแบงค์20กันก่อน หรือศรัทธาใหญ่ก็ใส่ไปเลย100 บาท500 บาทตามกำลังศรัทธาของท่าน เราไม่ได้ว่านะครับท่านจะทำเท่าไหร่เราก็อนุโมทนาจ้า เชิญเลยจ้าผ่านไปผ่านมา
เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมาก นะคะ วัดอินทาราม มีงานตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10มีนานะคะ ใครที่มาร่วมทำบุญมาเลยค่ะ สวยงามมาก
เชิญได้เลยจ้า
คนก็มาทำบุญเยอะมากเลยนะคะ หลวงพ่อท่านก็ให้เชือก สุดยอดเลยนะคะพี่น้องค่ะ โบสถ์ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมากนะคะ โบสถ์ที่วัดอินทร์นะคะ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นวัดแห่ง แถวบางขุนพรหมใกล้ๆกับบางลำพูนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบแล้วก็มาล้อมนะคะ มาทำบุญปิดทอง นะคะ
แด่องค์หลวงพ่อโตแล้วนี้จงบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะ
หลวงพ่อโต วัดอินวรวิหารนะคะ
สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติและประสบสิ่งอำนวยปรารถนา
บาง
จงทุกประการและปีการเถิด ขออนุโมทนา
ไปเลย
ขออนุโมทนานางสาว ขออนุโมทนาบุญคุณ
นะคะ ร้อนนานร้อนทนเห็นผลด้วยสมุนไพร
วิชัยคุณสุมาลีวงศ์สวัสดิ์
คือยาหม่องดำสูตรโบราณแม่สมุนไพร
เจ้าภาพถวายผ้าห่มแด่องค์หลวงพ่อโตผืนที่เรียงแต่
คือยาหม่องดำสูตรโบราณแม่สมุนไพรแน่นอน
ภายในอาณาจักรที่วัดอินทรวิหาร
ทำชาเช้าชา ชาเป็นหินไม่เจ็บ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
ใช้ยาหม่องดำทาถู กินจากสิ่งของ
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมสารีริกธาตุ
ของหมด มือหมดความรู้สึก
องค์
นั่นเรียกโรคเหน็บชา
แด่องค์หลวงพ่อโต
ถ้าเป็นอย่าปล่อยไว้นานจะลำบาก
และหลวงปู่พระคุณวิชัยคุณสุมาลีวงศ์สวัสดิ์ราชการ
เดี๋ยวหมดทางรักษา ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมกันไม่บวชแน่
จงบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติและประสบ
แย่แก้ไม่ไหว โรคร้ายอย่าให้เกาะ ยังได้กิน
สาธุ
ยาหม่องดำ
อิติปิโส ภะคะวา
จึงสร้างตั้งแต่ปี 37 เมื่อ 30 กว่าปีผ่านมาแล้ว ท่านใดมีความประสงค์จะรับหม้อก็ขอกราบเรียนเชิญร่วมทำบุญกับทางวัด 700 บาทกองทุนเพื่อการปฏิบัติธรรมนะครับร่วมทำบุญกับทางวัด 700 บาททางวัดมอบให้1องค์นะครับ เป็นพระรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนื้อพระเงินเคลือบเซรามิกนะครับจึงสร้างปี 37 30 กว่าปีผ่านมาแล้วนะท่านใดที่มีความประสงค์ จะรับหม้อก็ขอกราบเรียนเชิญได้เลย
อิติปิโสภควาข้าจะไหว้พระฤหัสบดีจเทวาขอเชิญพระฤหัสบดีเสด็จลงมารักษาญาติโยม
หนักสักครู่เดียว อาการที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาเบาบางลงไป จากหนักจะเป็นเบา จากทุเลาจะจางหาย ยาหม่องดำสูตรโบราณแม่พิมพ์ใจ เป็นยาร้อน เมื่อท่านทายาหม่องดำแล้ว ถ้าร้อนอย่าตกใจ ไม่ร้อนแสบ ไม่ร้อนพอง ร้อนตัวสมุนไพรเท่านั้น แต่ร้อนทน ร้อนนาน ร้อนทนเห็นผลด้วยสมุนไพรค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมสารีริกธาตุบารมีขององค์หลวงพ่อโตพร้อมด้วยผลบุญที่คุณบุรพาพรหมประดุงที่ได้มาเป็นเจ้าภาพถวายพระองค์แด่องค์หลวงพ่อโตแล้วนี้จงบันดาล
อนุโมทนากับนางสาวนิธิการ คุณโยมคุณาสิรินพร้อมด้วยมารดาบิดาและครอบครัว ร่วมทำบุญติดพระป่าตุงเงินตุงทองบูรณะองค์หลวงพ่อโตอีกหนึ่งกองเป็นจำนวนเงิน100 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศล ขอให้บุญกุศลในวันนี้ ที่คุณโยมนิติการและครอบครัวได้กระทำแล้วส่งผลให้คุณโยม
แล้วท่านใดเป็นแฟนคลับของวัดอินทรวิหาร ก็คงจะได้มาร่วม
ธรรมสารสมบัติไม่อดไม่อยาก
ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว แล้วไปประดิษฐานยังวัด ในประเทศกัมพูชา เช่นวัดอินทรวิหารโดยพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดอินทรวิหาร รองพระธรรมทูต สายที่หนึ่ง ก็มีการสมภารอยู่วัดคณะสงฆ์ศรีลังกาโดยเฉพาะ ที่วัดไทยวัด หรือว่าวัดสุขาราม ที่อยู่ของคณะสงฆ์ สงฆ์ไทย เป็นผู้ดูแลวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว ไปวัดป่า หลังจากนี้ โดยเฉพาะในฐานะนี้ก็เป็นวัดที่ พระอุบาลี ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ศรีลังกาได้มีพระ ก็ส่งทูตมา ขอ ไปบวช แก่สามเณรประลังกร
ก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศลขอให้คุณโยมและครอบครัวเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาระ
ก็เป็นวัดที่อยู่ ของ พระสังฆราช ของ ประเทศศรีลังกาแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแล
ปฏิภาณธรรมสารสมบัติไม่อดไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใคร
พระ เขี้ยวแก้วและที่พระองค์ พระเขี้ยวแก้วในประวัติก็มีอยู่สององค์
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
หนึ่งองค์ก็ที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนนะก็ที่อัญเชิญกลับไปนะที่มาเล
ขออนุโมทนากับนางสาวอัญญาพรดาวเรือง
ที่ของ ตัว อีกหนึ่งองค์ก็อยู่ที่ประเทศศรีลังกานะที่อยู่ที่
ร่วมทำบุญติดพระป่าบูรณะบรรดพพระโตอีกหนึ่งกองเป็นจำนวนเงิน100 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศล
วัดเขาสามเจ้า ดูแลอยู่
ขอคุณโยมและครอบครัวเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธรรมสารสมบัติ
ขออนุโมทนาบุญคุณพินโย
ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนมิต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใครตลอดทุกทิวาราตรีกาลเทิน
เทจานุวัฒน์พร้อมด้วยครอบครัว เจ้าภาพถวายผ้าห่มแด่องค์หลวงพ่อโต นะครับหรือ
ขออนุโมทนากับคุณโยมอภิสราพรมาแสวง
คุณ ตาโข นะสำหรับ
ร่วมทำบุญติดพระป่าตุงเงินตุงทองบูรณะบรรดพพระโตอีกหนึ่งกองเป็นจำนวนเงิน100
ก็เจ้าภาพถวายผ้าห่มแด่องค์หลวงพ่อโต
บาทก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศล
ขออนุโมทนาบุญคุณทองทิพย์บุญนาค
ขอให้คุณโยมและครอบครัวเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขาภาระปฏิภาณธนสารสมบัติไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
เจ้าภาพถวายองค์หลวงพ่อโตทอง 1 ผืน 100 บาทนะเจ้าของเจ้าภาพอนุโมทนาบุญ สามารถนำผ้าห่ม
ไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใครตลอดทุกทิวาราตรีกาลเทิน
ทองถวายองค์หลวงพ่อโตได้นั่นเองนะ ขออนุญาตคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมสารีริกธาตุบารมี
ขออนุโมทนากับคุณ โยมพิช
วอน
ขององค์หลวงพ่อโต
าวรเอี่ยมยิ้มร่วมทำบุญติดพระป่าตุงเงินตุงทองบูรณะบรรดพพระโตอีกหนึ่งกองเป็นจำนวนเงิน100 บาท
พร้อมด้วย นะสมเด็จพุทธพิญโย เท จานุวัฒน์ พร้อมด้วยครอบครัว ได้มาเป็นเจ้าภาพถวายผ้าห่มแด่องค์หลวงพ่อโตและวันนี้ก็ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ
ก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศล ขอคุณโยมและครอบครัวเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะภละไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
ปฏิภาณธนสารสมบัติและประสบสิ่งที่ปรารถนา จงทุกทิวาราตรีกาลเท
ไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใครก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ิญขออนุโมทนาบุญ ด้านใน
ขออนุโมทนากับ
ผ้าห่มสีเหลือง ที่เป็นสีขาวด้านหน้าองค์หลวงพ่อโต ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะสำหรับกองอำนวยการ
สาธุสาธุ ขอให้ได้บุญได้กุศลให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะ
นะครับ การมาเป็นพระศรัทธาของท่าน ที่จะมาร่วมบริจาคกองบุญกองกุศลต่างๆถวายแด่องค์หลวงพ่อโต ดอกไม้ก็เชิญนะครับ ก็มาได้ตามกำลังศรัทธา ตอนนี้ก็ ครบแล้ว เราศรัทธาของพระเจ้าภาพผืนที่ 7 8 7 หรือยัง และ เฉพาะที่วัดอินทรวิหารเท่านั้นท่านก็มีการถวายผ้าห่ม แด่องค์หลวงพ่อโตในพระพุทธรูปปางพระมีโสภาที่สูงแต่ละศักดิ์สิทธิ์ มีเฉพาะที่วัดอินทรวิหารเท่านั้นจริงๆนะ ที่สามารถที่ถวายผ้าห่ม แด่พระพุทธรูปที่มีความสูงใหญ่และศักดิ์สิทธิ์นะความสูง
แอนทำอะไรอีกลูก
ของท่านเองมาเป็นภาระให้กับญาติโยมตรวจตาม
ทำอะไร
อายุนะคะก็ได้
เออเออ
ปกติ60นะให้ได้500 บาทนะไป ติดมารับใบอนุโมทนาผ้าห่มก่อนนะแล้วก็นำใบตรงนี้ไปยื่น ให้ เจ้าหน้าที่เขาจะได้ให้ท่านอัญเชิญผ้าห่มถวายแด่องค์หลวงพ่อโตอนุโมทนาบุญคุณเสริมคำจุ้ยนะมาถวายพระป่าแด่องค์หลวงพ่อโต1 กอง 100 บาทขอประกาศอนุโมทนาบุญ
แม่พิมพ์ใจสูตรโบราณ
ขออนุโมทนาบุญนะท่านเจ้าภาพถวายผ้าห่มผืนที่787นะท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละอภิภาธนสารสมบัติและประสบสิ่งอันพึงปรารถนา
จากทุเลาจางหาย
สมทุกทิวาราตรีกาลเท
ยาหมองดำสูตรโบราณแม่พิมพ์ใจเป็นยาร้อน
ิญขออนุโมทนาบุญ
เมื่อท่านทายาหมองดำแล้ว ถ้าร้อนอย่าตกใจ ไม่ร้อนแสบ ไม่ร้อนพอง ร้อนตัวสมุนไพรเท่านั้น แต่ร้อนทน ร้อนนาน ร้อนทนเห็นผลด้วยสมุนไพรค่ะ บางท่านเห็นเนื้อยาสีดำอย่าตกใจ ไม่ใช่เนื้อผ้าทาแล้วผิวเบาๆยาหมองดำจะค่อยๆซึมเข้าผิวหนัง
เจริญสุขสวัสดีนะคุณโยมนะ ครับ วันนี้ก็จะมาร่วมถวายสังฆทาน สังฆทานในวันนี้
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชมบรรยากาศนะคะ วัดอินทรวิหารนะคะ พ่อโตที่ว่า นะคะ ก็เยอะคนมาทำบุญก็เยอะนะคะ มีความสุขในการรับชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ